ร้อยหกสิบห้าครับยังไม่เคยชกที่ไหนมาก่อนครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับยอดหมูเด้ง โรงเรียน หนองบัววิทยาคารนะครับชั่งน้ำหนัก ห้าสิบหกกิโลกรัมอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามยังไม่เคยชกที่ไหนมาก่อนเหมือนกันครับ อ่า ขอโทษแฟนมวยด้วยครับฝ่ายน้ำเงินหมูเด้งสั่งชุดไม่ทันครับวันนี้ อ่าก็เลยใส่ชุดโรงเรียนขึ้นมาเลย <laughs> หาไซส์ไม่ได้ครับ เออ ฝ่ายแดงก็เดินทางมาจากไอจีเรียแหละครับเนี่ยประเทศไอจีเรียนะครับ สามยกนะครับ ดูที่ชุดครับนี่ ฝ่ายแดงลาเนียฝ่ายน้ำเงินยอดหมูเด้ง อ่ายกที่หนึ่ง สามยกทำได้ทำเลยอ่าวิ่งเข้าไปเตะขวาครับเตะขวาครับลาเนียเจอหมัดขวาของหมูเด้งหมูเด้งต่อยซ้ายต่อยขวามาอ่าหมูซ้ายเก่งหมัดนะ ลาเนียเตะครับเลย หมูเด้งหมูเด้งเดินหน้าเข้าหาลาเนียเตะขวาเตะขวาอีกทีหนึ่งครับลาเนียเจอหมัดของหมูเด้งหมูเด้งวิ่งไล่ต่อยเลยครับอ่ามามาเลยมาเลยมาอ่า อ่าลาเนียว่าไงครับลาเนียใช้ความคล่องของส่วนร่างกายอ่าหมูเด้งหมูเด้งบดขยี้แล้วครับหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งต่อยได้ไหมต่อยซ้ายต่อยขวากลับมาตีเข่าตีเข่าหมูเด้งตีเข่าหมูเด้งตีเข่าหมูเด้งฟันศอกเอาเลย <laughs> อ่าไม่ใช่หมูเด้งธรรมดาครับนี่ ลาเนียเตะขวาครับเตะขวาทีนึงติดบัง หมูเด้งวิ่งเข้าหาแล้วหมูเด้ง หมูเออเตะซ้ายมาเข้าลำตัวของหมูเด้งหมูเด้งต่อยซ้ายอ่า <laughs> ยังต่อยกันไม่ถึงครับอ่า มีแกลาเดียนี่แต่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับต่อยซ้ายต่อยขวาเจอเจอหมัดของหมูเด้งหมูเด้งต่อยหมูเด้งต่อยหมูเด้งต่อยเอาเลยเอาเลย <laughs> ใจเกินร้อยหมูเด้งตัวนี้ <laughs> เตะได้เตะไปเตะซ้ายต่อยซ้ายมา หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเดินหน้าเข้าหารอจังหวะเหมาะๆครับ ต่อยซ้ายต่อยขวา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 ต่อยซ้ายอ่ายังไม่เดินยังไม่เดินแบบนี้ยังไม่เดิน เอาอีกไหนอีกไหนหมูเด้งเอาอีกไหน ลาเดียต่อยซ้ายขวา เตะขวาหมดยกที่หนึ่ง โอ้อะไรเนี่ยวันเนี้ย อ่ายิ้มใส่กันครับเดี๋ยวก็ลุย ลาเนียลาเนียเตะขวาครับอ่าลาเนียลาเนียอ่าหมูเด้งเตะซ้ายอ่าวิ่งไปจับเลยครับวิ่งไปจับตีเข่าได้ไหมหมูเด้งตีเข่าซ้ายหมูเด้งตีเข่าซ้ายหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งตีหมูเด้งตีเข่าซ้ายเอาแล้วไปเอาแล้วหมูเด้งตีเข่าซ้ายว่าไงลาเนียลาเนียโอ้ย อ่า เดินเดินหน้าเข้าหาไหม ใครจะเดินก่อนครับหมูเด้งเดินเข้าไปทีบซ้ายเจอแข้งขวาของลาเนียลาเนียเตะขวาลาเนียเตะขวาหมูเด้งจับจับแล้วตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาอ่าเจอศอกของลาเนียลาเนีย ลาเนียเจอเข่าซ้ายของหมูเด้งเจอเข่าซ้ายหมูเด้งเจอเข่าซ้ายอ่าหมูเด้งตีเข่าซ้ายเอ้าหมูเด้งฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาฟันศอกซ้ายเออ เอาเอาลาเนียว่าไงลาเนีย ลาเนียเดินเข้าหาครับเจอหมูเด้งค้ำเข้าไปค้ำเข้าไป อ่ากดหน้าไว้ตีได้ไหม หมูเด้ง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 ฟันศอกยังไม่ถนัดกรรมการแยกออกไป แกบุกหนักเลยครับหมูเด้งยกนี้เจอแข้งขวาของลาเนียเจอหมัดซ้ายขวาของลาเนีย อ่าขวางขวางขวางแล้วจับมาดึงมาตีเข่าซ้ายอ้าวลาเนียตีคืนนะครับลาเนียตีเข่าตีเข่าตีเข่าเอ้าตีเข่าเอ้าว่าไงหมูเด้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 งโดนแล้วหมูเด้งโดนแล้ว เอาละเว้ยเอาละเว้ยลาเนียเอาเข่ามาสู้แล้วยกนี้ อ่าลาเนียต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาเอ้าหมูเด้งหมูเด้งอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ ใครจะตีใครจะตีลาเนียตีเข่าลาเนียตีเข่าเอ้าลาเนียลาเนียหมูเด้งฟันศอกอ่ากรรมการแยกแยกแยก เอาละวุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้วอ่าลาเนียลาเนียเดินต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาเอ้าหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งเจอแข้งขวาเจอหมัดขวาของลาเนีย อ่ากรรมการแยกแยกหมดยกที่สองโอ้ยเอาละเว้ยคนละยก ลาเนียนี่แกปล่อยให้หมูเด้งตีแกอยู่ต้นยกอ่าหลังจากจุดจำโดนไปแล้วแกเอาคืนครับแกเรียนรู้แล้ว <laughs> ตีเข่ายังไงแกตีคืนอย่างนั้นเลยมามาตัดสินกันที่ยกสุดท้ายนี่แหละ อ่า ยกสุดท้ายอ่าลาเนียเตะขวาต่อยขวาครับอ่าหมูเด้งว่าไง ลาเนียเตะซ้ายไม่โดน ลาเนียทีบขวาลาเนียต่อยขวาครับของคอมาของคอมาดึงมาตีตีอ้าวอ้าวหมูเด้งล้มทับลาเนียลาเนียอยู่ข้างล่าง <laughs> เจอหมูล้มทับแล้วลาเนียมาเดินหน้าเข้าหาครับเตะขวาทีนึงต่อยขวาต่อยขวามาเออ เตะขวาครับลาเนีย ลาเนียแทกซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะขวาว่าไงหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายเอ้าขวางมาใครตีใครใครตีใครตีไม่ได้กรรมการแยก เออมองหาพี่เลี้ยงแล้วเอออย่าเพิ่งกลับนี้จากนะพี่เลี้ยงรอหมูเด้งด้วย <laughs> อีกยกเดียว <laughs> อ่าลาเนียมาแกอ้าวโดนหมัดหมูเด้งหน้าหันไปเลย <laughs> อ่าลาเนียเตะซ้ายครับหมูเด้งบวกด้วยหมัดซ้ายขึ้นต่อยซ้ายอ่า อ้าวต่างคนต่างแลกกันมา หมูเด้งต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายหมดยกสุดท้ายครับโอ้โหขอเสียงตบมือดังนักมวยนะครับ <laughs> กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วชูมือไปทางมุมไหน ลาเนียหรือยอดหมูเด้งครับลาเนียครับเอฟเอกรุ๊ปได้รับการชูมือ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองมุมหน่อยครับ